ตามที่ของคำจุนนะครับ ท้าวบุญมีบวกคำจุน น้องข้าวหอม นครขาซ้ายบวกนมรถจก ดิวเทวดาบังที่สอง อย่างน้อย
ว่าราคาไหน
แล้ว
ไปเอง พอ เอาพี่ได้ขันก็ละขันเลย
ขอบคุณทุกคนครับในกรณีว่าไม่ลงรัก เกียรติราคาสูสี ให้ท่านมาเบิ่งน้ำในแล้วท่านเด้อ แต่ว่าจะมาแสดงออกวันนะครับไม่ได้เท่านั้นเท่านี้นะครับมัน บ่เหมาะสมครับ
คูณหมู่ที่8รวมกับ ข้าวคุณนี่รวมกับ บรรดาลูกๆเต้า นำสนับสนุนบั้งไฟบั้งนี้ ถวายทีมงาน เจ้าพ่อวัดขันนะครับ เป็นบั้งไฟสวยเด้อพี่น้อง
การตลาดเสวนาเลยครับใส่รองเท้าใส่รอง ไอ้น้องเรียบร้อยแล้วมาบอกกันเลย มาหัวฐานก็ได้เรียบแล้ว
เก้าอี้นะครับซอยนะครับซอยกันเด้อซอยผู้ประกอบการเก้าอี้นั่งนะครับพี่น้องผู้มาชมงานอย่ายืนไหลนะครับยืนเบิ้งบางมั่วส้นกันเนี่ยผมยกเป็นอย่าง ว่ามันแหงมั่วส้นกันเป็นตะแรงหนีอยู่บ่ไหน อ่ะ ซอยกันนะครับ ซอยงานเก้าอี้มานั่งนะครับ แม่ค้าผู้ขายลูกชิ้นขาย
เอามาคุยกันครับมาคุยกัน อ่ะขยับครับขยับ ขอบคุณท่านกำนัน บุญกำนันบุญมีนะครับ ขยับท่านขยับ เรียบร้อยแล้วไปปลอดภัยแล้วไปไปกับเบิ้งบนวัวปันไหนไปพวกกล้าหมุนคือไพ่ดำ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆ ธรรมยุ่นเป็นผู้สร้างสรรค์ขอให้งานจงโชคดี3 2 1ไป เอาไม่ได้ปีท่า3 2 1ไป